สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ศาลรัฐธรรมนูญมีการประชุมปรึกษาคดีกรณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนเสนอความเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสิบแปด และ หกสิบเก้า มีการเสนอแปรยติหรือกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือกรรมาธิการมีส่วน ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง หรือไม่ นายพันทิน น่วมเจริญและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรยื่นคำร้องเสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม กรณีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เป็นผู้ให้ความเห็นชอบการจัดทำโครงการและให้มีการเสนองบประมาณของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวนสามโครงการที่ผู้ถูกร้องมีส่วนโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสิบแปด และกรณีสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีคำขอเสนอโครงการทั้งสามโครงการดังกล่าวอีกครั้งในงบประมาณรายจ่ายปี หกสิบเก้า โดยเป็นการเสนอของงบประมาณด้วยโครงการที่มีรูปแบบเดียวกันและต่อเนื่องกับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสิบแปด ที่ผู้ถูกร้องมีส่วนในการเสนอการแปรยติหรือกระทำการใดๆที่มีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสิบเก้า อันเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสิบแปด ได้รับการพิจารณาเสร็จสิ้นและเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับแล้วไม่อยู่ในขั้นตอนของการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายในกระบวนการทางนิติบัญญัติไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ เจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องในส่วนนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัย ส่วนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสิบเก้า ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก แปดต่อหนึ่ง มีคำสั่งรับคำร้องในส่วนนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและแจ้งให้ผู้ร้องทราบพร้อมทั้งส่งสำเนาคำร้องให้ผู้ถูกร้องเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับความเห็นของไว้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม ให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบแปด ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาไม่อนุญาตให้ขยายเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา ให้คู่กรณีมารับเอกสารจากเจ้าหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญณที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญภายในเวลาที่กำหนด แทนการส่งเอกสารให้แก่บุคคลนั้นทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ ประกอบข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของคดีรัฐธรรมนูญ สองห้าหกสอง ข้อ ยี่สิบสาม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยจำนวนหนึ่งคนคือนายอุดมสิทธิวิรัชธรรมเห็นว่าการกระทำฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง คือการเสนอการแปรยติการกระทำด้วยประการใดที่มีส่วนโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีดังกล่าวข้อเท็จจริงตามคำร้องคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบยังไม่ปรากฏว่าผู้ถูกร้องมีการกระทำที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติดังกล่าวเป็นที่ยุติชัดเจนเป็นเพียงการบริหารราชการแผ่นดินที่เกี่ยวกับกิจการของสภาผู้แทนราษฎรตามหน้าที่ของผู้ถูกร้องที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรมอบหมายเท่านั้นกรณีไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วรรคสอง จึงไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย สำหรับคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนมีคำวินิจฉัยกำหนดให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า อยู่ในระหว่างการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญให้ยกคำขอส่วนนี้ ส่วนคำขอให้ศาลกำหนดให้ผู้เกี่ยวข้องระงับการใช้เบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายของโครงการทั้งสามโครงการตามงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกแปด ที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้รับการจัดสรรเห็นว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งไม่รับคำร้องเกี่ยวกับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกแปด จึงให้ยกคำขอส่วนนี้ เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้แล้วเสร็จตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม กำหนดนัดไต่สวนพยานบุคคลในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด เวลา สิบนาฬิกาหากผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องประสงค์จะแถลงปิดคดีให้ยื่นแถลงการปิดคดีเป็นหนังสือภายในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด และศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติในวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนัดฟังคำวินิจฉัยเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องพิจารณาคดีชั้น สาม ศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองห้าห้าศูนย์ อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์